ทนายตั้มเคลียร์ประเด็นความร่ำรวย เศรษฐีนีโอนเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านผ่านโปรเจคหลบภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทนายตั้ม ษิทรา เบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแส หลังจากถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับความร่ำรวยที่ผิดปกติ โดยหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าทนายความคนนี้มีรายได้มากมายมาจากไหน และทำไมชีวิตส่วนตัวถึงได้หรูหราและมีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย จนเกินกว่าที่อาชีพทนายความธรรมดาจะสามารถรองรับได้ จนเกิดคำถามในวงกว้างและได้รับฉายาว่าทนายสีเทา กระแสสังคมที่สงสัยในตัวทนายตั้มนั้น เริ่มต้นจากการที่เขามีไลฟ์สไตล์หรูหรา ใช้สินค้าแบรนด์เนมราคาแพง มีการเดินทางไปต่างประเทศบ่อยครั้ง จนทำให้หลายคนสงสัยว่า รายได้ของเขามาจากแหล่งใด จึงมีการวิพากษ์วิจารณ์บนโลกออนไลน์ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าอาชีพทนายไม่น่าจะสามารถทำให้ร่ำรวยได้ขนาดนี้ ทนายตั้ม ษิทราผู้ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะทนายความคนดัง ที่มีบทบาทช่วยเหลือสังคมในหลายคดีความ โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องสิทธิเหยื่อและประชาชน ทำให้เขามีชื่อเสียงในวงกว้าง ทว่าชื่อเสียงของเขากลับถูกตีความในด้านลบ เนื่องจากมีการกล่าวหาว่าทนายตั้มได้รับรายได้มหาศาลจากแหล่งที่มาไม่ชัดเจน ในรายการโหนกระแส วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีหนุ่มกรรชัย กำเนิดพลอยเป็นผู้ดำเนินรายการ ได้เชิญทนายตั้มและนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงษ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เข้าร่วมพูดคุยถึงเรื่องราวการทะเลาะวิวาทกันที่ยาวนานกว่า หก ปีของทั้งสองฝ่าย โดยประเด็นสำคัญที่ผู้ชมต่างสนใจคือ การที่ทนายตั้มต้องออกมาเคลียร์ข้อกล่าวหาที่ว่าเขาเป็นทนายสีเทา จากการใช้ของแบรนด์เนมและการมีไลฟ์สไตล์หรูหรา ในช่วงหนึ่งของรายการหนุ่มกรรชัย ได้ถามทนายตั้มเกี่ยวกับที่มาของเงินที่ทำให้หลายคนสงสัย ทนายตั้มจึงได้อธิบายว่า เงินส่วนใหญ่นั้นมาจากลูกความมหาเศรษฐีหญิงรายหนึ่ง ซึ่งอาศัยอยู่ในต่างประเทศ โดยลูกความคนนี้ได้มอบหมายให้ทนายตั้มดูแลธุรกิจ และเรื่องต่างๆในประเทศไทยแทน เนื่องจากเธอไม่ได้อาศัยอยู่ในประเทศ ลูกความรายนี้ได้ทำธุรกิจหลายอย่างในไทย และเป็นผู้ที่ถูกลอตเตอรี่ต่างประเทศได้เงินรางวัลเกือบ หนึ่งหมื่นล้านบาท ทนายตั้มเผยว่า เธอได้โอนเงินจำนวน สอง ล้านยูโรหรือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทให้เขา โดยการโอนเงินนี้เป็นไปเพื่อลงทุนในโปรเจกต์ต่างๆ ที่ดำเนินในประเทศไทย ทนายตั้มรับหน้าที่ในการหาวิธีการนำเงินเข้ามาในประเทศ โดยไม่ต้องเสียภาษีสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นภาษีที่ถูกเรียกเก็บจากการโอนเงินระหว่างประเทศ ทนายตั้มอธิบายเพิ่มเติมว่า ในช่วงแรกของการทำงานกับลูกความมหาเศรษฐีหญิงรายนี้ เขาได้รับค่าจ้างเดือนละ สามแสน บาท เพื่อดูแลเรื่องสัญญาและธุรกิจต่างๆ ที่ลูกความจะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ซึ่งมูลค่าการลงทุนบางโครงการสูงถึงหลักร้อยล้านบาท ทนายตั้มยังได้เล่าว่า ก่อนหน้านี้เขาและลูกความมีความขัดแย้งกับเลขาของลูกความ แต่ภายหลังจากที่ได้พูดคุยปรับความเข้าใจกัน ลูกความตกลงจะหยุดจ่ายเงินเดือนให้ และมอบเงินก้อนใหญ่ให้แทนเพื่อให้ทนายตั้มสามารถดูแลครอบครัวและใช้ลงทุนในธุรกิจของตัวเอง เงินจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทที่โอนมาให้นั้น ทนายตั้มระบุว่า เป็นเงินที่ได้รับการโอนผ่านโปรเจกต์หลายอย่างที่เขาเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งหนึ่งในโปรเจกต์ที่มีการดำเนินการคือการพัฒนาแพลตฟอร์มขายหวยออนไลน์ ทนายตั้มกล่าวว่าโปรเจกต์นี้เป็นธุรกิจของเขาเอง ไม่ใช่การร่วมลงทุนกับลูกความ เธอเพียงแค่โอนเงินให้ตามข้อตกลงเท่านั้น ทั้งยังมีการทำสัญญาที่สามารถใช้ในฝรั่งเศสได้เพื่อไม่ให้ต้องเสียภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นเรื่องการเสียภาษีถูกหยิบยกขึ้นมาถามอย่างชัดเจน โดยหนุ่มกรรชัยถามว่า การนำเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านจากต่างประเทศเข้ามาในไทย โดยไม่ต้องเสียภาษี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้อย่างไร ทนายตั้มได้อธิบายว่า เนื่องจากเงินที่โอนมาเป็นเงินรางวัลจากลอตเตอรี่ หากโอนเข้ามาโดยตรงจากต่างประเทศจะต้องเสียภาษีในอัตราสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามกฎหมายภาษีเงินโอน แต่ทนายตั้มได้จัดการให้ลูกความโอนเงินผ่านโครงการต่างๆ ที่เขาดูแลในประเทศไทยแทน ซึ่งการโอนเงินผ่านโปรเจกต์และธุรกิจที่มีการพัฒนาในประเทศไทยนี้ สามารถหลีกเลี่ยงการเสียภาษีเต็มจำนวนได้ ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ ทนายตั้มยังได้กล่าวถึงข้อกล่าวหาที่มีต่อเขาในฐานะทนายสีเทา ว่าเงินที่ได้รับมานั้นไม่ได้มาจากการทำผิดกฎหมายใดๆ ทุกอย่างโปร่งใสและเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากการทำงานให้กับลูกความมหาเศรษฐีรายนี้โดยตรง พร้อมยืนยันว่าตนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำสิ่งผิดกฎหมาย และเงินที่ได้รับก็เป็นไปตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ ทนายตั้มยังกล่าวเพิ่มเติมว่า ลูกความรายนี้เห็นว่าเขาเหมือนพี่น้อง และมอบหมายให้เขาดูแลเรื่องราวหลายอย่างในไทย แม้จะไม่มีการจ่ายเงินเดือนอีกต่อไป แต่ลูกความก็ได้ตกลงให้เงินก้อนใหญ่ตามที่เขาขอเพื่อดูแลครอบครัว และลงทุนทำธุรกิจของตัวเอง